สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุชาติคุณวัชรินทร์ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์คะที่กรุณาให้เกียรติแก่รายการ Good Morning ASEAN ในเช้าวันนี้นะคะเป็นเช้าที่เชื่อได้ว่าคุณผู้ฟังหลายท่านคงจะ เฝ้า ฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์เลยทีเดียวละค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปมร้อนไทย-กัมพูชาในเวทีอาเซียนซัมมิทครั้งที่ สี่สิบเจ็ด จะมีอะไรในกอไผ่เกิดขึ้นบ้างหรือไม่ค่ะ
ครับ เออผมผมก็คิดว่าในอาเซียนซัมมิตเนี่ยมันก็ต้องมีปมร้อนอะไรที่น่าติดตามอยู่อย่างเช่นบทบาทของประธานอาเซียนมาเลเซียว่าจะเป็นกลางแค่ไหนนะครับในการเข้าอำนวยความสะดวกให้กับทางไทยแล้วก็กัมพูชา
อืม ค่ะ
บทบาทของมหาอำนาจทางการเมืองโลกนะครับ มีข่าวร่ำๆอยู่ว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอยากจะมาเยือนใช่ไหมครับแล้วก็กันจีนออกไปจากพิธีการ
ค่ะ
สันติภาพซึ่งเขาก็คงจะหาวิธีการให้ไทยกับกัมพูชาลงนามในข้อตกลงสันติภาพแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้ชวดรางวัลโนเบลสันติภาพไปเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทรัมป์จะมีแรงบันดาลใจมี passion แค่ไหน
อืม
ในการจะเข้ามาทำบทบาทตรงนี้นะครับซึ่งตอบไม่ได้เลยว่าสุดท้ายแล้วโดนัลด์ทรัมป์จะเข้ามาปรากฏตัวที่อาเซียนซัมมิตหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องรอลุ้นกันจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเมื่อเพิ่งจะเล่ากรณีที่เบสเซนรัฐมนตรีคลังของสหรัฐบอกว่าทรัมป์กับสีจิ้นผิงเนี่ยอาจจะไปพบหารือกันที่ที่เวทีเอเปกก่อนจะเอเปกไม่แน่ใจนะคะอาจารย์คะว่าจะแวะที่อาเซียนหรือไม่อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
ใช่ครับเวทีเอเปกก็มีความสำคัญมากนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนเอ่อแล้วก็น่าจะทำให้สองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่เนี่ยมาคุยกันน่าจะเป็นเวทีที่สำคัญกว่าอาเซียนนะครับในในในสายตาของมหาอำนาจนะครับเนื่องจากทั้งจีนและสหรัฐก็มีภูมิศาสตร์อยู่ในเขตมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นสำคัญด้วยส่วนหนึ่งเขาก็ต้องจับตามองมากกว่าด้วยซ้ำนะครับในความสำคัญของเอเปกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์อาจารย์พูดถึงประโยคแรกว่าสิ่งที่น่าจับตามองก็คือท่าทีของมาเลเซียว่าจะดำเนินบทบาทเป็นกลางหรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาอาจารย์วิเคราะห์ได้ไหมคะว่าบทบาทของมาเลเซียเนี่ยทำได้ดีหรือเปล่าแล้วก็เป็นกลางหรือไม่นะคะ
อืม
คือผมว่า อันวาอิบราฮิมกับมาเลเซียก็ต้องแสดงบทบาทไปในฐานะประธานอาเซียนใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ
ความขัดแย้งไทยกัมพูชาล่าสุดก็เกิดขึ้นในในช่วงปีนี้ซึ่งมาเลเซียเป็นประธานแต่
ค่ะ
ก็ยังมีคนคลางแคลงใจในความเป็นกลางของมาเลเซียใช่ไหมครับก็ยกตัวอย่างเช่น เอ่อเรื่องที่กัมพูชาละเมิดอนุสัญญาอะไรหลายๆอย่างหรือไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงหลายๆอย่างนะ ก็ไม่ได้มี เสียงประนามหรือแรงกดดันจากมาเลเซียเลย
อืม
นะครับตรงนี้มันมัน
อืม
มันมันก็ทำให้เกิดความสงสัยได้เหมือนกันแล้วก็ยังมีรายงานว่าบริษัทเอกชนของมาเลเซียก็เข้าไปลงทุนในกัมพูชา แล้วการเข้าไปลงทุนในกัมพูชาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้น connection ที่ต้องมีกับตระกูลฮุนนะครับก็คือฮุนเซนกับพวกพ้องวงวานนะครับถ้าจับเครือข่ายบริษัทหรือความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ว่ามาเลเซียไปสัมพันธ์กับกัมพูชาเยอะเนี่ยภาพความเป็นกลางของมาเลเซียมันก็จะพร่องไป
อืม อืม
เออจริงๆแล้วผมผมเห็นว่าเวียดนามเนี่ยมีความเหมาะสมนะครับในการเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเพื่อช่วยไทย
อืม
ในการแก้ปัญหากับกัมพูชาคือคือมันมีรายงานลับมาประมาณหนึ่งนะครับในห่วงที่เกิดเหตุระหว่างไทยกับกัมพูชาว่าก็มีนักการทูตระดับสูงของเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
เออเหมือนกับ ขออาสาเข้ามาช่วยเป็นกาวใจให้แต่ไทยปฏิเสธไทยไปเลือกมาเลเซีย
อืม อืม
นะครับเอ่อจริงๆแล้วก็เข้าใจได้เพราะว่ามาเลเซียเป็นประธานอาเซียนแต่มาเลเซียไม่ได้เป็นประเทศที่อยู่ในอินโดจีนหรือลุ่มน้ำ
อืม
อืม
โขงนะครับซึ่งผิดกับเวียดนามจะมีความเข้าอกเข้าใจและมีอิทธิพลต่อรัฐบาลกัมพูชามากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์
อืม
พี่ พี่ต้นมีคำถามไหมคะ
อันนี้เป็นการตัดสินใจผิดพลาดของเราไหมครับหรือหรือมันหรือว่ามันเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยต้องไปเลือกมาเลเซีย
ค่ะ
คือไม่เข้าคายไม่ออกเพราะมาเลเซียเขาเป็นประธานอาเซียนนะครับมันมีตรงนี้ล็อกไว้อยู่แต่ผมคิดว่ายุทธศาสตร์ไทยก็คือไม่ได้หมายความว่าเราจะเลือกมาเลเซียแล้วเราจะตัดบทบาทเวียดนามทิ้งอ่ะ
อืม
อืม
ผมผมผมคิดว่าเรามีกลยุทธ์ทางการทูตที่จะดึงเวียดนามเนี่ย มาถ่ายเทความเข้าใจร่วมกันกับไทยแล้วก็กดดันกัมพูชาคือคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย พนมเปญก็สนิทกับฮานอยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่เชิงอย่างนั้น เพราะว่ากัมพูชาก็มีปัญหาเขตแดนกับเวียดนามแต่เวียดนามปราบได้หมด
อืม
อืม
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือล่าสุดเนี่ยสินค้าเกษตรของกัมพูชาจำนวนมากเนี่ยเวลาเจอไทยปิดด่านไปเขาก็ตัดสินใจระบายไปทางฝั่งเวียดนามแต่เวียดนามบล็อกไม่ให้สินค้ากัมพูชาเข้ามานะครับด้วยเหตุผลว่ามันจะล้นตลาดหรือคุณภาพสินค้ามันต่ำเกินไปทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาเริ่มแย่
ค่ะ อืม อือฮึ อืม
กัมพูชาถูกกดดันผมก็คิดว่าเฮ้ยไอ้ภาวะกัมพูชาที่เป็นรัฐแซนด์วิชที่ถูกประกบด้วยไทยกับเวียดนามถ้าเราได้ความร่วมมือจากเวียดนามตีประกบกดดันกัมพูชาเนี่ยนะครับหรือให้เวียดนามช่วยบีบให้กัมพูชาเนี่ยมีความเกเรลดน้อยลงบ้างเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันจะส่งผลดีกับประเทศไทยก็คิดว่ากลยุทธ์ใหม่เนี่ยน่าจะรับเวียดนามเอาไว้พิจารณาไม่ทันในก็ทัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสำหรับไทย
อาจ ค่ะ อาจารย์ อาจารย์มองว่าเราจะสามารถกลับมาต่อติดกับเวียดนามได้อีกไหมคะ เพราะว่าตอนแรกเราปฏิเสธเขาไปแล้ว หนทางที่ดีที่สุดที่ ที่เราจะหันไปหาเขา แล้วก็ดำเนินการคู่ขนานกันไปกับมาเลเซียเพื่อไม่ให้เกิดความตะขิดตะขวงใจ เพราะว่ามาเลเซียก็เป็นประธานอาเซียนเนี่ย ไทยจะทำได้อย่างไรคะ
ผมว่าโอกาสยังไม่ปิดตายเราทำได้หมดนะครับ
อืม
ผมคิดว่า เราก็ดำเนินการคุยกับทางเวียดนามนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งใน ส่วนของกองทัพไทยส่วนของกระทรวงการต่างประเทศส่วนของภาคธุรกิจอะลองคุยดูนะครับเพื่อให้มีการกดดันกัมพูชาให้เกเรน้อยลงนะครับแล้วก็ให้อยู่ในร่องในรอยเพื่อสันติภาพของอินโดจีนแล้วก็อาเซียนโดยรวม
อืม ค่ะ
ถ้าดึงเวียดนามเข้ามาเป็นสปอตไลท์ที่เด่นขึ้นนะครับมาเลเซียก็จะขยับขโยกเหมือนกัน เนื่องจากว่าเอ่อ
อืม
เอ่อคือเขาคิดว่าเขาเป็นเขาคนเดียวอะนะครับที่ที่จะต้องมาคุมเกมไทยกับกัมพูชาในเวทีอาเซียนนะแต่อันนี้พอมีเวียดนามปุ๊บเนี่ยมาเลเซียก็ต้องปรับกลยุทธ์
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ต้องปรับกลยุทธ์มาแคร์ประเทศไทยมากขึ้นหรือหรืออย่างเนี้ยครับ
อืม
อืม
เรื่องของเกาหลีใต้
อืม
อ่าที่มีคนเกาหลีใต้เนี่ยถูกฆ่าตายใช่ไหมครับโดยแก๊ง
อืมค่ะ
ใช่ครับ
อาชญากรในกัมพูชา
ค่ะ
นี่เป็นโอกาสทองเลยครับที่ประเทศไทยจะไปกระชับความสัมพันธ์กับเกาหลีใต้ในลักษณะที่ช่วยกันประณามหรือกดดัน
อืม อือฮึ
กัมพูชาในฐานะรัฐอาชญากรนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้โอกาสมาแล้วไทยจะต้องเร่งขยับแล้วถ้าเราขยับให้เกาหลีใต้เนี่ยนะครับเอ่อเราเห็นใจเกาหลีใต้แล้วร่วมกดดันกัมพูชา
อืม
ค่ะ
พลังเกาหลีใต้ที่อยู่ในลุ่มน้ำโขงก็จะมีมากขึ้นแล้วญี่ปุ่นนะครับก็จะต้องขยับแล้วก็เข้ามาใส่ใจกับบทบาทของไทยหรือว่าจัดการกับภาพลักษณ์กัมพูชามากขึ้นเพราะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประธานภาคีอนุสัญญาออตตาวาเรื่องทุ่นระเบิดแต่ผมถามหน่อยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีการประณามหรือกดดันจากโตเกียวมาที่พนมเปญบ้างไหมในเรื่องของทุ่นระเบิดอะพฤติกรรมที่ก้าวร้าวของกัมพูชา
อืม ไม่มี
ผมคิดว่าญี่ปุ่นนิ่งมาก
ไม่มี
แล้วญี่ปุ่นนิ่งมากปั๊บเนี่ยเราก็ต้องดึงให้เกาหลีใต้เนี่ยขยับมาเป็นสปอตไลท์
อืม อืม ค่ะ
ทำให้เอเชียตะวันออกเนี่ยมันมันโยกคลอนวันนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยญี่ปุ่นก็เห็นบทบาทของเกาหลีใต้เพิ่มญี่ปุ่นก็ต้องมาขยับมาปรับปรุงพฤติกรรมมากขึ้นด้วย
ค่ะ โอ้
ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเราจะต้องขยับในลักษณะนั้นนะครับ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยเป็นเป็นกลยุทธ์ที่
อืม
ที่ทำให้เราได้เห็นถึง
ใช่
ถึงความฉลาด ความชาญฉลาดทางการทูตนะคะอาจารย์คะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ากัมพูชาใช้บทบาท ใช้บทบาทของตัวเองในเวทีโลกเนี่ยกดดันไทยอยู่ตลอดเวลา แต่ภายใต้การทำงานของรัฐมนตรีต่างประเทศท่านใหม่ค่ะ ท่านสีหศักดิ์พวงเกตแก้วเนี่ย เราก็จะได้เห็นบทบาทของไทยเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ ในการสวนกลับในเวทีโลก อาจารย์มองว่าอันนี้เนี่ยมัน มันเป็นท่าทีที่ชัดเจนมากพอแล้วหรือยังคะ
ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นก้าวที่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนของผมผมคิดว่าเราจะต้องมียุทธศาสตร์สามขาในการ
อืม
อืม
ต่อสู้กับกัมพูชาบนเวทีโลกนะครับ
ค่ะ
เอ่อขาที่หนึ่งเนี่ยคือวงสหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาตินะครับจีนสหรัฐ เอ่อ อะไรล่ะครับที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติซึ่งมันมีวงคุยย่อยๆในชั้นกรรมาธิการด้านความมั่นคงสันติภาพ แล้วก็นะครับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ที่เกี่ยวกับผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องเพิ่มขนาดกิจกรรมทางการทูตในการเข้าไปคุยในการเข้าไปอธิบายในการเข้าไป
ค่ะ อืม
defend เหตุผลของประเทศไทยต่างๆนานาเนี่ยเราจะต้องเพิ่มการเคลื่อนไหวตรงนี้ให้มากขึ้น
อืม
ค่ะ
ขาที่สองคือเวทีครับ
อาจารย์ครับ อ่า อย่างในเวทีอาเซียนซัมมิตครั้งที่ สี่สิบเจ็ด เนี่ยที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด เนี่ยครับเรามีประเด็นอะไรที่เราจะไปพูดในเวทีนี้เพื่อที่จะ กดดันกัมพูชาได้บ้างครับจะไปกดดันได้ยังไงครับในเวทีนี้จะมีก็จะต้องมีญี่ปุ่นทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้รวมทั้งสหรัฐอเมริกาก็ต้องส่งผู้แทนมาด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ขาที่สองที่ผมจะพูดถึงก็คือเวทีอาเซียน plus เอเชียนะครับเราก็
อืม
อืม
ต้องขยับโยก agenda ที่สำคัญเออก็ก็อย่างเช่นอาเซียนซัมมิตน่ะมันจะคุยเรื่องอะไรผมว่าเอาก็อาจจะมีอ่าการเลือกตั้งของพรรค
เสียงขาดหายค่ะอาจารย์คะ
ครับได้ยินไหมครับ
น่าเสียดายที่เสียงอาจารย์ขาดหายนะคะ
ถัดไปเมื่อกี้เนี่ยฮะครับ
อาจารย์
ได้ยินไหมครับ
ค่ะ เวทีที่สองก็คือเวทีอาเซียนบวกเอเชียค่ะอาจารย์คะ
อ่า
ใช่ครับเวทีอาเซียนบวกเอเชียก็ ประชุมอาเซียนซัมมิตนะครับก็อาจจะมีประเด็นสำคัญเช่นการเลือกตั้งในพม่านะครับ
อืม
เรื่องของชายแดนใต้เรื่องของทะเลจีนใต้แล้วก็ความขัดแย้งไทยกัมพูชาอ่าเราก็ต้องเร่งบทบาทตรงนี้นะครับเสนอข้อมูลล็อบบี้ตัวแสดงที่เกี่ยวข้องสำคัญนั้นนะครับให้มาเห็นอกเห็นใจทางประเทศไทยให้มากขึ้น
ค่ะ
ส่วนเวทีสุดท้ายเนี่ยกรอบสุดท้ายก็คืออนุสัญญาออตตาวาเนี่ยซึ่งญี่ปุ่นเป็นประธานน่ะผมก็เสนอกลยุทธ์ไป
ค่ะ
ที่ผ่านมาเล็กน้อยนะครับว่าเราจะต้องขยับโยกยังไงเพื่อให้ญี่ปุ่นกับรัฐภาคีอื่นๆประณามกัมพูชามากขึ้นกรณีของทุ่นระเบิดถ้าเราขยับยุทธศาสตร์สามขาตรงนี้ได้ผมคิดว่าการต่างประเทศเราจะอยู่ในสภาพเชิงรุกและดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะอาจารย์คะ ครบถ้วนเลยยุทธศาสตร์สามขานี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะว่าเราจะหาทางออกให้กับประเทศได้อย่างสมศักดิ์ศรีในเวทีโลกนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ดุลยภาคปรีชารัชช อาจารย์ประจำสาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ